สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโหน ธนากรอดีตเคยลำบากยอมทนนอนสี่คนอัดกันขออาศัยข้างกำแพงเพื่อนบ้านไม่น่าเชื่อว่าเข้ามาทำงานในวงการได้แค่สามปีแต่นักแสดงหนุ่มโหน ธนากรจากช่องเจ็ดจะสามารถทำงานเก็บเงินสร้างบ้านให้ครอบครัวราคาสิบล้านบาทได้โดยเหตุผลที่หนุ่มโหนถอยบ้านหลังใหญ่ราคาหลายล้านนั้นเป็นเพราะว่าต้องการเติมเต็มให้กับชีวิตที่ในอดีตครอบครัวของโหนไม่มีบ้านอยู่ต้องอาศัยกำแพงบ้านคนอื่นสร้างเพิงเพื่ออยู่อาศัยซึ่งหนุ่มโหนเคยออกมาเผยถึงเรื่องให้ฟังถามว่างานละครเยอะมากจบเรื่องนั้นต่อเรื่องนี้มีเงินเก็บเยอะแค่ไหนแล้วเจ้าตัวกล่าวว่าอยู่วงการมาสามปีก็ทำงานเก็บเงินถอยบ้านได้สองหลังแล้วครับแต่เป็นแบบนกน้อยทำรังแต่พอตัวนะมีสิบล้านหนึ่งหลังแถวพระรามสองและสามล้านอีกหนึ่งหลังเป็นทาวน์โฮมแถวสมุทรปราการที่ต้องถอยเยอะเพราะว่าครอบครัวผมลำบากครอบครัวผมติดลบมาก่อนไม่มีบ้านอยู่ต้องอาศัยกำแพงบ้านคนอื่นเขาสร้างเพิงสังกะสีต่อออกมาเพื่อใช้อยู่อาศัยครอบครัวลำบากมากยากจนมากแต่ตอนนั้นผมยังไม่เกิดแต่ผมจะได้ยินเรื่องนี้มาตลอดและพี่สาวคนโตเกิดทันตอนที่ลำบากเรารับรู้เพราะถูกกรอกหูมาทุกวันจนเราเริ่มโตและหารายได้เป็นของตัวเองก็เริ่มเล่นดนตรีร้องเพลงเพื่อหารายได้ครอบครัวก็เริ่มดีขึ้นและพอได้ทำงานในวงการเริ่มมีตังก้อนเล็กๆจำนวนหนึ่งก็ถอยบ้าน
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์
ขอบคุณครับ